วันนี้วันที่ 15 มิถุนา 64 ก็มาถ่ายไก่ฟ้านกยูง วันนี้ก็ครบกำหนดออกลูกนกยูง2ตัว ควิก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  ตัวนี้ก็แบ็ควิง แบ็ควิง ส่วนตัวนี้ก็อะไรเนี่ยขาว ขาวแต่ไม่ขาว <laughs> มีน้อยหนึ่ง มีดำน้อยหนึ่ง ลูกนกก็ออกมาแข็งแรงสมบูรณ์ 2-3 วันก่อนก็ฝนตกทุกวัน แต่ก็ไม่มีปัญหากับตู้ฟักไข่ ตอนนี้ก็นำไปกรงอนุบาล